มึงมั่นมาก บุกเส้นใหญ่อยู่นะ หืมล่าสุดบุกซองมีรสยำแหนมแล้วจ้า กูจะบ้า รีวิวบุกบุกยำแหนมแบบไม่อวย ของใหม่ของเอญ่าเทสตี้เจอในเซเว่นเลย ซองละสองศูนย์ นี่ หืม รสชาติอะไรอ่ะ อืมยำแหนมมาแบบชัดเจนเลย ว้าวมันจะมีความเปรี้ยวเค็มเผ็ดแบบไทยๆอ่ะเค็มน้อย มึงล้ำไปไหนเนี่ย อุ้ย หืมเค็มบางๆ อืมรู้สึกว่ามันคือยำแหนมจริงๆอ่ะแปลกแต่อร่อย นี่บุกเบิ่มๆแบบนี้เลย อืม จวดๆพี่น้องแซ่บเด้อยำแหนมของแท้ มึงจะหยุดไหมถ้าไม่หยุดกูแดกเรียบนะ <laughs> นี่ว่าถ้ามันเค็มขึ้นอีกนิดนึงนะมันจะจี๊ดเลยแต่แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะเว้ยแซ่บเหมือนกันกูชอบมากอันนี้เต็มสิบแบบไม่หักเลยแบบคิดได้ไงวะเปิดโลกในการกินบุกแบบใหม่เวอร์คุณพี่ได้เหรอไปเถอะไปไปลองที่เซเว่นจ้า